ครับและผู้ที่เกี่ยวข้องนะครับให้การต้อนรับท่านสำหรับท่านที่อยู่ทางด้านประตูนะครับขอความกรุณา เปิดเลยรวดเร็วเลยนะครับ ขณะนี้ทางท่านประธานพร้อมท่านนายอำเภอและคณะ
สว สูงวัยสว
ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัม
สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต สามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติย
ยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณัง
นี้นะครับ ขออนุญาตได้เรียนว่า จากที่
พระราชพุทธ เมธีเจ้าคณะจังหวัดพิจิตร กราบผมในนาม ทุกภาคส่วนของอำเภอสากเหล็ก โดยเฉพาะ
ท่านหัวหน้าส่วนราชการทุกท่าน ท่านผู้กำกับ ท่านกำนันผู้ใหญ่บ้าน ท่านนายก องค์การบริหารส่วนตำบล ที่ได้มาร่วมงาน แขกผู้มีเกียรติที่เคารพ พุทธศาสนิกชนที่ ได้ ครับผมได้ รับมอบหมายจาก ท่านไพบูลย์แก้วทอง ซึ่งได้โทรศัพท์มาบอกผมเมื่อวานว่า ติดประชุมที่สภาผู้แทนราษฎร พระมหากษัตริย์ คงจะต้องดำรงอยู่คู่กันนะครับ ชาติผู้อื่นท่านผู้กำกับ ท่านสมาชิกองค์การบริหารส่วนจังหวัดท่านท่านผู้นำองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นไม่ว่าจะเป็นนายกองค์การบริหารส่วนตำบลทุกพื้นที่ตลอดจนผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องทุกท่านที่มีส่วนร่วมในการช่วยให้โครงการนี้นะของชาวจังหวัดพิจิตร ขอจงบันดาลอภิบาลรัก
ครับ พระนาคถือไว้ก่อนครับถือไว้ก่อนเมื่อสักครู่นี้นะครับ
จากนั้น ญาติโยมพ่อแม่ปู่ย่าตายาย
พระนาค
ไปหน้าเข้าไปจุดที่หน้าจะอยู่เลยครับ
กราบขอกราบเรียนเชิญญาติทุกท่านนะครับ
ตอนนี้แขกที่ถวายผ้าไตรแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวนะเฉพาะแถวหน้า
ญาติ คนเดียว
นะครับ ตอนนี้
เพื่อเช็คที่ว่าหน้าองค์ไหนยังไม่มี ตามหน้านาค ของท่านนะครับ หลังจากนั้นนาคก็จะนั่งคุก